สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกับผมนายอภินันท์หมั่นธรรมนักเรียนระดับชั้นปวชสองทับแปดสาขาการท่องเที่ยว วิทยาลัยเมืองชลบริหารธุรกิจ เอ็ม แบค นะครับและวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปความรู้จังหวัดภาคเหนือในจังหวัดประเทศไทยกันนะครับผมแล้วเราก็จะมาทำคู่กับคุณ แจ็คครับผมสวัสดีครับคุณแจ็ค ครับสวัสดีครับ ครับคุณแจ็คครับแล้วจังหวัดที่เราจะมานำเสนอในครั้งนี้เป็นจังหวัดอะไรกันครับผม สำหรับจังหวัดในครั้งนี้นะครับพวกเราขอนำเสนอเป็นจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยมีคำขวัญว่าอะไรครับ เหนือสุดในสยามชายแดนสามแผ่นดินถิ่นวัฒนธรรมล้านนาล้ำค่าพระธาตุดอยตุงนะครับและสำหรับว่าคลิปเนื้อหาของเรานั้นจะเป็นยังไงเราก็จะไปลุยกันเลย
จะไปลุยกันเลย
เลยไปเลย
Let's go.
ครับผมและสำหรับจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นจังหวัดที่เหนือมากๆครับผมเพราะนอกจากอยู่เหนือของประเทศไทยแล้วยังเหนือสุดในประเทศไทยอีกต่างหากครับผมโดยมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านถึงสองประเทศเลยนะครับผมนั่นก็คือประเทศพม่าและประเทศลาวนะครับและมีจังหวัดใกล้เคียงดังต่อไปนี้นะครับผมสำหรับจังหวัดพะเยาและจังหวัดลำปางนะครับตั้งอยู่ทางทิศใต้และจังหวัดเชียงใหม่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นพื้นที่ดั้งเดิมของชาวไทยประกอบด้วยเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มาตั้งแต่ยุคก่อตั้งหินลันนครเงินยางเชียงแสนและอาณาจักรล้านนาอีกนะครับเช่นเมืองเงินยางเมืองเชียงแสนและเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายแบ่งการปกครองออกเป็นสิบแปดอำเภอมีแม่น้ำกกแม่น้ำอิงแม่น้ำรวกและแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำสายสำคัญทำเลที่ตั้งของจังหวัดเชียงรายอยู่บริเวณรอยต่อระหว่างสามประเทศนั่นก็คือประเทศไทยประเทศพม่าและประเทศลาวหรือที่เรารู้จักกันในนามของดินแดนสามเหลี่ยมทองคำในอดีตเคยเป็นแหล่งผลิตและขนส่งฝิ่นที่มีความสำคัญของโลกปัจจุบันจังหวัดเชียงรายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยโดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีจำนวนนักท่องเที่ยวรวมมากเป็นอันดับสองในภาคเหนือรองจากจังหวัดเชียงใหม่จำนวนราว สามล้านหกแสน คน คิดเป็นชาวต่างชาติรวม หกแสนสองหมื่น คน สร้างรายได้ให้กับจังหวัดราว สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาท โดยมีท่าอากาศยานประจำจังหวัดคือท่าอากาศยานนานาชาติแม่ฟ้าหลวงเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงรายมาจากการเกษตรกรรมเป็นหลักโดยมาจากการเกษตรการป่าไม้และการประมงซึ่งมีมูลค่ารวมกว่า สามหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทกันเลยนะครับผม และต่อไปเรามาดูที่อำเภอในจังหวัดเชียงรายกันดีกว่าครับ
ครับผมสำหรับการปกครองส่วนภูมิภาคของจังหวัดเชียงรายนะครับจะแบ่งออกเป็น สิบแปด อำเภอนะครับได้แก่อำเภอที่หนึ่งเมืองเชียงราย สอง อำเภอเวียงชัย สาม อำเภอเชียงของ สี่ อำเภอเทิง ห้า อำเภอพาน หก อำเภอป่าแดน เจ็ด อำเภอแม่จัน แปด อำเภอเชียงแสน เก้า อำเภอแม่สาย สิบ อำเภอแม่สรวย สิบเอ็ด อำเภอแม่เวียงป่าเป้า สิบสอง อำเภอพญาเมงราย สิบสาม อำเภอเวียงแก่น สิบสี่ อำเภอขุนตาล สิบห้า อำเภอแม่ฟ้าหลวง สิบหก อำเภอแม่ลาว สิบเจ็ด อำเภอเวียงเชียงรุ้ง สิบแปด อำเภอดอยหลวง ครับผม
ครับผมต่อไปเป็นประชากรของจังหวัดเชียงรายนะครับผม โดยประชากรของจังหวัดเชียงรายนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คนนะครับ มีชนเผ่ามากมายนะครับผม ได้แก่คนไทยพื้นราบ ประกอบด้วยชาวไทยหยวน ไทยลื้อ ไทยเขิน ไทยใหญ่ ดังนี้นะครับ ไทยยวน หรือคนเมือง เป็นประชากรกลุ่มใหญ่ที่สุด ไทยลื้อ ไทยเขิน ไทยใหญ่ เป็นกลุ่มชนที่มีถิ่นฐานเดิมอยู่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง และทางตอนใต้ของจีน แล้วก็ชาวไซย่า เอ๊ะ เออไม่ใช่ครับ ชาวไทยภูเขานะครับ ประกอบด้วยอาขา มูเซอร์ เย้ากะเหรี่ยง ลีซอ มัง มง เอ้ย มง ละละ โดยส่วนมากอาศัยอยู่ตามภูเขาและที่ราบ ต่อไปชาวไทยเชื้อสายจีน โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นอดีตทหารพรรคก๊กมินตั๋ง เอ๊ะ ก็มินตั๋ง <laughs> ได้เข้ามาตั้งรกราก ได้แก่หมู่บ้านสันติคีรี นอกนี้ยังมีชาวจีนอื่นๆอีกเช่น จีนแต้จิ๋ว มีอยู่ในแถบทุกอำเภอโดยเฉพาะในอำเภอเมือง อำเภอแม่จัน อำเภอแม่สาย ครับผม และชาวจีนแคะในอำเภอเมือง อำเภอพาน อำเภอป่าแดด อำเภอเทิง อำเภอเชียงของ ชาวจีนมงคลยูนนานหรือฮอ ฮ่อ ในอำเภอเมือง อำเภอแม่สาย อำเภอแม่จัน อำเภอเชียงแสน อำเภอเชียงของ อำเภอเวียงแก่น อำเภอแม่สลวย อำเภอแม่ฟ้าหลวง เป็นต้นครับ และต่อไปเป็นผู้พลัดถิ่นจากชาติพม่า และชาวไทยภาคอีสานอพยพ และชาวลาวอพยพ และชาวไทยภาคกลางอพยพ กับชาวดาวนาเมก เอ๊ะ ไม่ใช่ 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 ขอโทษครับ โดยลักษณะของดินในจังหวัดเชียงรายนะครับผม คุณสมบัติดินนั้นเป็นดินที่ลึกมาก โดยดินบนจะเป็นดินร่วนปนกับดินเหนียว มีปฏิกิริยานั้นเป็นดินที่มีกรดจัดถึงกรดเล็กน้อย ส่วนดินล่างเป็นดินเหนียว จะมีกรดจัดมากถึงกรดจัด อืม ถือว่าเป็นดินที่เปรี้ยวมากจริงๆนะครับผม สำหรับดินในจังหวัดภาคเหนือเนี่ย <laughs> และสำหรับป่าไม้ของจังหวัดเชียงรายจะแบ่งเป็นสองลักษณะ ได้แก่ ป่าดงดิบแห้ง ป่าดงดิบเขา สำหรับแร่ที่พบในจังหวัดเชียงรายนะครับ จะมี หนึ่ง ทางสเต สอง ดีบุก สาม แมงกานีส สี่ ไพโรฟิไลต์ ห้า ดินขาว หก หินปูนสำหรับอุตสาหกรรมนะครับ ต่อไปเป็นแหล่งน้ำในจังหวัดเชียงรายนะครับผม ได้แก่ หนึ่ง น้ำแม่กก สอง แม่น้ำโขง สาม แม่น้ำยม สี่ แม่น้ำรวก ห้า แม่น้ำลาว หก แม่น้ำวัง เจ็ด แม่น้ำสาย
แปด น้ำแม่อิง ครับผม
สำหรับลักษณะภูมิอากาศของจังหวัดเชียงรายนะครับ อากาศบนภูเขาจะค่อนข้างเย็น แต่ฤดูกาลจะเป็นแบบมรสุมเมืองร้อน ได้รับอิทธิพลมาจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงฤดูฝน และลมตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงฤดูหนาว แบ่งเป็นสามฤดู คือ ฤดูร้อน เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม ถึงเดือนพฤษภาคม ฤดูฝน เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายน ถึงเดือนตุลาคม และฤดูหนาว เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนกุมภาพันธ์ครับ โดยลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยลักษณะนั้นจะเป็นภูเขาล้อมรอบ และมีที่ว่างระหว่างทิวเขา ด้านตะวันตก มีทิวเขาถนนธงชัย จากประเทศสหภาพพม่า ลงมาถึงทางใต้ ทางตะวันออก มีทิวเขาดอยยาว ทอดจากอำเภอเชียงของ ลงมาถึงอำเภอเทิง และทิวเขาดอยผาหม่น ซึ่งแบ่งกั้นพรมแดนไทยกับลาว ทอดยาวจากอำเภอเชียงของ ลงมาถึงอำเภอเชียงคาง เลยไปถึงอำเภอทุ่งช้าง ครับ ประเพณีจังหวัดเชียงราย งานประเพณีขึ้นพระธาตุดอยตุง จัดขึ้นในวันขึ้น สิบสี่ หรือ สิบห้า ค่ำ เดือนหกเหนือ หรือเดือนมีนาคม เป็นประเพณีของชาวล้านนา รวมทั้งชาวไทยใหญ่ในพม่า ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา โดยชาวบ้านและพระสงฆ์จะเดินขึ้นพระธาตุในตอนกลางคืน เมื่อมาถึงก็จะพากันมานมัสการองค์พระธาตุก่อน จากนั้นจึงหาพื้นที่ประกอบอาหารเพื่อตักบาตรในตอนเช้า หลังจากตักบาตรแล้วจะช่วยกันบูรณะบริเวณองค์พระธาตุ เมื่อถึงยามค่ำคืนก็จะมารวมกันที่ปะรำพิธีเพื่อฟังเทศน์ครับ ต่อไปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงราย ได้แก่วัดร่องขุ่น คือจุดหมายแรกที่ไม่ควรพลาด เพราะเป็นวัดที่มีความงดงามอลังการที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ออกแบบก่อสร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัย โคพิพิพันธ์ ซึ่งได้ซึ่งได้สร้างงานพุทธศิลป์เพื่อถวายเป็นงานศิลปะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความงดงามของวัดโด่งดังไกลไปถึงต่างประเทศ ด้วยอุโบสถสีขาว ประดับด้วยกระจกสีเงินแวววาว และลวดลายปูนปั้นอันวิจิตรเป็นเอกลักษณ์ รวมถึงประดับด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามประณีตชนิดที่เห็นแล้วต้องตะลึงกันเลยล่ะครับ เพราะนั้นมาที่เชียงรายไม่ควรพลาดสถานที่นี้แน่ๆครับผม ซึ่งผมไม่พลาดแล้วผมไปมาแล้ว สวยมากจริงๆครับ ต่อไปไร่ชาฉุงฟง ชมไร่ชาสีเขียวที่ปลูกลดหลั่นเป็นขั้นบันได ลายล้อมด้วยภูเขาสูงของจังหวัดเชียงราย ที่ไร่ฉุงฟง แหล่งปลูกชาชั้นดีของบริษัทฉุงฟงที จำกัด ซึ่งเป็นผู้ผลิตใบชารายใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงรายมากกว่า สี่สิบ ปีครับ นอกจากการชมความงามของไร่ชาแล้ว แน่นอนว่าที่นี่ยังมีชาให้เราได้ชิมอีกด้วย และมีร้านอาหารอร่อยๆบริการ ส่วนใครที่ชอบถ่ายรูปห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะเราจะได้ใส่ชุดชาวเขา ถือตะกร้าโพสท่าเก็บใบชาด้วยแหละครับ <laughs> และสิ่งที่ผมจะพูดไม่ได้เลยก็คือ อาหารของจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนั่นคือข้าวซอยครับผม ที่อาหารพื้นเมืองของทางภาคเหนือของประเทศไทย เดิมเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวห่อ เป็นอาหารที่คล้ายเส้นบะหมี่ในน้ำซุปที่ใส่เครื่องแกง รสจัดจ้าน ในตำรับดั้งเดิมของข้าวซอยจะมีส่วนประกอบของเนื้อหมู หรือเนื้อไก่หรือเนื้อวัว มีเครื่องเคียงได้แก่ ผักกาดดอง หอมหัวแดง และมีเครื่องปรุงรสครับ และสิ่งที่ผมจะไม่มีทางจะลืมพูดไม่ได้เลยนั่นคือข้าวแรมฟืนครับ เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลยครับผม อร่อยมาก แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะไม่ค่อยรู้จักมันเท่าไหร่ เนื่องจากว่ามันเป็นอาหารเฉพาะท้องถิ่น ซึ่งเป็นของชาวไทยลื้อที่อาศัยอยู่ในบางจังหวัดของภาคเหนือเท่านั้นที่จะนิยมกินกันนะครับ แต่เมื่อสำรวจดูจริงๆแล้วพบว่าข้าวแรมฟืนนั้นเป็นอาหารที่บริโภคกันส่วนมากในประเทศเวียดนาม ประเทศพม่า และประเทศจีนทางตอนใต้อีกด้วยครับผม แหมอร่อยจริงๆนะเนี่ย เราก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ผมก็จะมีของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ นั่นก็คือไส้อั่วเชียงราย ไส้อั่วสมุนไพรสูตรโบราณ กับเกาลัดคั้นสดแม่สาย คั้นสดเลยเหรอ แล้วก็ขนมข้าวซอยตัดนะ อ้าวนี่อร่อยมากเลย ผมชอบกินมากๆเลย ตอนนี้แม่ซื้อมาให้ มีรสใบเตยกับรส original นะครับ แล้วก็มีผ้าทอไทยลื้อนะครับ ผ้าสิ่งทอมือครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ครับ ผมอภินันท์หมั่นทำกับผมแจ็ค ก็จะขอกราบขอบคุณทุกท่านที่ชมจนจบนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ เพราะถ้าคุณไม่กระทืบไลค์ผมจะกระทืบคุณ